สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามีรถมาใหม่นะคะ รุ่น Mitsubishi Xpander นะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ สีดำก็คือสวยมากใหม่มากค่ะทุกคน อ่า และเรามาดูโซนด้านหน้ากันนะคะ ว่าจะสวยขนาดไหนนะคะ อ่า นี่นะคะ กระจังหน้านะคะ กระจังหน้าน้องก็จะประมาณนี้เลย เฟี้ยวมากเท่มากค่ะทุกคน เหมาะกับวัยรุ่นยุคใหม่มากๆอ่ะทุกคน สวย นี่คือไฟด้านหน้านะคะ นี่ อ่า นี่มีไฟตัดหมอกด้วยนะคะ นี่ไฟตัดหมอกเนาะ อ่า สวยค่ะทุกคน สภาพก็คือใหม่ ใหม่มากๆ อ่า ล้อนะคะ ล้อก็จะเป็นล้อแม็กนะคะ ขอบ สิบหก ค่ะ เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ อ่า กระจกมองข้างใหญ่ก็ดูง่ายอ่ะ ก็ประมาณนี้เลยค่ะ และมือเปิดนะคะ มือเปิดก็จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ นี่ก็คือสวยนะคะทุกคน อ่า นี่ อ่ะ ยังไม่พอ เวลาเราล็อกอ่ะ เรากดตรงนี้ก็ได้นะ อ่ะ เราก็กดตรงนี้ อ่ะ นี่ นี่เราก็เปิดได้ปกติเลย อ่ะ เรามาดูด้านในกันว่าข้างในน้องจะสวยจะใหญ่จะกว้างขนาดไหนนะคะ อ่า นี่นะคะ นี่ก็คือโซนด้านในของน้องนะคะ ก็คือกว้างมากแล้วก็ใหญ่มากค่ะ ทุกคนก็คือคุ้มอ่ะ ดีๆ ซื้อไปก็คือคุ้ม ก็คือไปแบบครอบครัวก็ได้แบบ ใหญ่มาก เป็นรถครอบครัวเลยอ่ะ เอาดีๆ อ่า เรามาดูที่โซนด้านหน้ากันนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบพวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ นี่ อ่า สวยนี่ด้านหน้าโซนด้านหน้าตรงนี้เป็นไมค์แล้วก็น้ำมันอะไรต่างๆอะค่ะ อ่ะ ทุกคนก็คือเอาดีๆ ไมค์น้อยมากค่ะ เรามาดูไมค์น้อยมากๆ อ่ะ และนี่ก็จะเป็นคอนโซลด้านหน้านะคะ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นวิทยุ อ่ะ แอร์ก็จะเป็นแอร์มือหมุนนะคะ นี่ปรับได้ ปรับได้ปกติเลยค่ะ อ่า ตรงนี้ก็เป็นที่เสียบสายชงสายชาร์จอะไรนะคะ ต่างๆเลยค่ะ แล้วที่วางของวางเอกสารวางแบบบัตรสำคัญสำคัญตรงนี้ได้นะคะ แบบเออเราต้องพวกใบขับขี่อะไรประมาณนี้ค่ะ เกียร์นะคะ เกียร์ก็จะเป็นแบบเกียร์ออโต้นะคะ นี่ อ่า เรามาดูตรงนี้กันค่ะ นี่ก็เป็นช่องวางของวางของต่างๆ ลึกนะ แบบใหญ่อะดูดิ กว้างมากใส่ของได้เยอะนะคะสำหรับเอกสารต่างๆใดๆก็คือแบบของเยอะอะไรเงี้ยเราก็ใส่ไว้ในนี้ได้ค่ะ นี่ปิดได้เลยปกติ อ่ะต่อไปเรามาดูที่เบาะกันนะคะ เบาะก็จะเป็นแบบเบาะหนังนะคะ ก็คือนุ่มกว้างใหญ่คุ้มค่ะทุกคน ใหญ่มากๆ นุ่มนั่งสบายค่ะทุกคนนี่ อ่ะและรถคันนี้นะคะ มีทั้งหมดเจ็ดที่นั่งเลยค่ะทุกคน ก็คือใหญ่มากกว้างที่สุดเลยอะจริงๆ ก็คือระบบระบบทุกอย่างในรถก็คือดีมากค่ะทุกคน อ่ะเราและต่อไปเนาะเราไปดูโซนด้านหลังกันนะคะ ว่าจะสวยจะกว้างจะ เลิศขนาดไหนนะคะ ทุกคนเราไปดูกันค่ะ อ่า แล้วเรามาดูด้านหลังกันนะคะ นี่ด้านหลังก็จะกว้างประมาณนี้เลยค่ะ นี่คือไฟเลี้ยวก็คือใหญ่ใหญ่จริงๆ ดูง่ายค่ะทุกคนใหญ่นะคะ อ่า แล้วเรามาดูด้านในกันว่าน้องจะใส่ของได้เยอะขนาดจะไหนจะกว้างขนาดไหนนะคะ อ่านี่ โห ใหญ่มากค่ะทุกคน อันนี้ก็คือแตงอ่ะเพาะ เออเพาะ ก็คือแตงอ่ะพับเบาะลง อ่า สมมุติลูกค้าอยากแบบว่าวางของเยอะๆ ลูกค้าก็สามารถพับเบาะนี้ลงได้ อ่า ถ้าเกิดมีคนไปด้วยเยอะ ครอบครัวใหญ่หน่อยนะหน่อยนะคะ ก็คือเราทำนี้เลย อย่างนี้เลย หนักมากเลย ทำอย่างนี้เลยนะคะ นี่ อ่า นี่ก็จะเป็นที่นั่งได้แบบว่าของไม่เยอะเงี้ย แล้วก็วางของได้นิดหน่อยตรงนี้เนี่ย ประมาณนี้เลยค่ะ อันนั้นของเยอะแล้วก็พับลง พับลงแบบนี้เลยนะคะ ก็ทำอย่างนี้ พับลงไป ดึงตรงนี้ขึ้นนะคะ เนี่ย ดึงตรงนี้ขึ้นแล้วเราก็พับลงไป นี่เลยค่ะ ใส่ของได้เยอะจริงๆ เนี่ย นั่งยังได้เลยค่ะทุกคน นั่งได้เยอะมาก นี่กว้างใหญ่ค่ะทุกคน และนี่ก็คือรูปด้านข้างของรถคันนี้นะคะ อ่า สวยมากค่ะทุกคน อยากให้ดู อยากให้ดูคันนี้คืออยากแนะนำจริงๆค่ะทุกคน ซื้อไปก็คือคุ้มจริงๆ มันสวยมาก นี่ค่ะ สวยมากค่ะจริงๆ นี่เลย อ่า เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน รถคันนี้ถูกใจกันบ้างไหมคะ อ่า แล้วรถคันนี้นะคะ อยู่ที่ราคา หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะ แล้วก็ทางเราอนุมัติไวมาก อายุ ยี่สิบ ก็สามารถออกได้นะคะ ประวัติไม่ดี เครดิตไม่ดี ติดบูโร ติดแบ็คลิสต์ เราสามารถหาไฟแนนซ์ที่เข้ากับลูกค้าได้ค่ะ แบบว่าลูกค้าไม่ว่าจะมีปัญหาต่างๆใดๆมา ทางเราสามารถหาไฟแนนซ์ที่เข้ากับคุณได้นะคะ ก็คือร้านเราไม่ขายฝันค่ะ ขายรถอย่างเดียวเลย ปล่อยง่ายอนุมัติไวค่ะ สำหรับท่านใดที่สนใจสามารถทักที่ทักมาที่แชทเพจของเราได้เลยนะคะ สำหรับใครที่บอกว่าดูมาจากรีวิวที่น้องแตงไทยรีวิว ก็มีเรามีโปรโมชั่นให้อีกมากมาย มีให้เยอะมากค่ะทุกคนก็คือคุ้มเลยค่ะ อ่า เพียงแค่เราทักไปในเพจบอกว่าดูรีวิวมาจากน้องแตงไทยนะคะ อ่า คุณก็จะได้โปรโมชั่นอีกเพียบเลยค่ะ อ่า สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณด้วยนะคะ และฝากกดไลค์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ